ไปลูกมา
ดันลูกดัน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 ลูกดัน
ที่รี่เลยนครผักขา นั่นสิไหลวะออกนิ่มๆหน่อยนึง
อ่ะตามเขาแล้ว
ว่าอยู่ไกลบันไดก็ยังสินำมา
ออกจากฐานนิ่มๆเบิ่งกันลุกกันไป แตะขอบพระอาทิตย์ทรงกลด อ่า ฮ่าฮ่า หัวไฟแยมเปิดทันทีครับ
สองหนึ่งป้า
เทพสวรรค์ครับ
ไปเจรอไป
ดันไป ไปเป็นสุด
ไป ไปครับครับ
เขาเมฆครับ
ถือว่าการเดินทางดีนะครับสำหรับทีมงานของเทพสวรรค์ โยวอเวนอ
เราเห็นค่อยข้าง
มาไหลครบ
เอาเวลาครับ เทพสุวรรณ
ขอให้ทีมงาน
เทพท่าทองครับ
โชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไปลูกมา ไป
พูดจวดเลยครับ เทพท่าทอง
แบบรุนแรงเลยนะครับออกแบบด่วนๆท่าน
ด่วนๆคำแห้งครับ
ออกไปบนมันพอนิ้ว
เสียงแสบแก้วหูแห้งที่รี่เลยเขาเมฆเรียบร้อยครับ
เสียงคำรามดีนะครับ ซาซา ทำคะแนนได้หลายๆขอให้ทีมงานจงโชคดี
สอสุขแสงครับ
สาม สองหนึ่งไป้า
ดันไปดันไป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 ไม่สุดไปไม่สุด ที่รี่เลย
หลอกจัดๆนะครับสำหรับทีมงานของสอศกแสง
หมอนตะตองครับสุดยอดของการเดินทางครับ
จะเขาหลังฟ้า
เขาเมฆเรียบร้อยครับ
เดินทางดีนะครับ
สอแสง สุดยอดของการเดินทางนะครับหมุนหลอดจัดจานได้จังหน่อย จะฟันได้ซ้ำใดอ่ะ
สอสบแสง
ค่อยข้างแล้วครับ
จากต้นทาง
การสปีดตัวดี
ถือว่าดีครับ
รอเวลาครับ
ทำคะแนนได้หลาย
เรียงเปบวกปัญจรัตน์แปดแปดครับ
สาม สองหนึ่งไป
คนเมียงาม
หางแกงเบิดว่าครับ
ดันไปเปดันไปหนูดันไปหนู เอ๋ เห็นประกัน
ที่รี่เลยคอมเมนต์เรียบร้อยครับ เลียงเปบอกปัญจรัตน์แปดแปด
อัศปีตัวขลังฝาในจังหวะสุดท้ายสำหรับทีมงาน
เห็นซ้ำกันครับบ่เห็นข้อเห็นข้าง
แม่ยังเปหรือว่าปัญจรัตน์แปดแปด
รอเวลาครับ
สองหนึ่งไป
วุฒิชัยเบิกฟ้าครับ
หมุนหมุนไปหมุนอย่าหยุดหมุนอย่าหยุด ไปได้
ไปได้ครับ ตรงเตงเตงไปก็ไปได้ครับวุฒิชัยเบิกฟ้า เอาเมฆเรียบร้อยครับบ่เห็นค่อนข้างครับมื้อนี้
เดือดนะครับในจังหวะแรกสำหรับทีมงานของวุฒิชัย
เมฆ ต่ำ
เอาหลังฝาในจังหวะสุดท้ายมากหน่อยสำเร็จติดตาม
โอ้ยบ่เห็น
ครับขออนุญาตพี่น้อง
รอเวลาครับ
ไหนไว้ที่เงิน จงโชคดี
ซอจอไก่ครับ
สอง
เอาไปเด้ออย่าแตกเด้อมึงไป ไปได้เสยมึงบ่บาทราคาโลดครับ
เนี่ย
ที่รี่เขาเมฆไปแล้วพุ่นพุ่น
เออ คุณไปได้อะไรมาร้อยห้าสิบก็มี สี่ตะสีตะเกียวไม่เคยดี
เหลือแพ้ไหลได้หวาน ราคาโลดครับบางนี่
คอยทานจะเกลือในลูกพี่เขาก็เลยอยู่ในทัวร์นั่นละ
คนแตกออกมา
ครับ
เอา ขอล้างเมฆแล้วครับร้อยเวลาครับซอจอไก่
ทำเวลาได้หลายๆ
ซอธนาครับ
ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
แตกดาก
เวลาได้หลายๆขอให้ทีมงานจงโชคดี
เพชรสันแก้วครับ
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ยออกลม
อ่อน ไอ้แต่ตั้งยาวมา
เอาเมฆไปเรียบร้อยครับ ออกลมครับ เพชรแสนแก้วสิไหลบ่
ผมไปออกตัวก็หมุนนะครับ
ซ่า ทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงานจงโชคดี
ไข่ ไข่ดำครับ
สาม สองหนึ่งไป ไปลูกว่า ดันมา ไปครับครับ ที่นี่เลย
เอาเมฆเรียบร้อยครับ เหลือค่อนข้างคือเก่าครับไผ่ดำเอาเมฆเรียบร้อย
จงโชคดี
จันดีเบิกฟ้าครับ
สาม สองหนึ่งไป
โอ
ป่วย้ป่วยป่วยป่วย
ยลำดาบเรียบร้อยครับ จันดีเบิกฟ้า
หกเจ็ดแปดป่วย
ออกบนนะครับ
ไปเบิ่งว่าจะลงจะไหลมาไว้ตรงไหนครับ
ฟ้าแล้วพอเลยแล้วครับแบงเสร็จแล้วครับราคากับแพงจันดีเบิกฟ้า
ดูกันไปก่อนดูกันไปก่อน
ลมตัวไหลครับ
ไหลครับ อ่ะรอบเวลาครับจันดีเบิกฟ้าฟ้าแล้วพอเลยครับลำดาบรุนแรงครับแล้วก็ไหล
สาม สองหนึ่งไป้า
คำไพ่ครับ
ไปลงมา
ดันไป
ไป
ดันไปดันไป คำไผ่ทะลุฟ้าโอ
โอ้ตึ้ง
้ย
ตึ้ง
เกี่ยวยอดครับลำยอด
เป็นเกลียวในจังหวะสุดท้าย
โอ้ย มันไปเวียดแล้วบ่เวียดครับไปลำยอดครับ
อ่ะ หลุดกันต่อไป
อ่ะชิงชิงเขา
กะถือว่าบอต่ำเด้อ
ราคาบ่
บอ
บอกไฟ
ไปนะ
โอ้ยมันติดตามจะได้มันขึ้นไปสูง
เอาเป็นบั้งไฟที่เลขเกือบพอสูงพี่น้องเบิ่งกันไปดุนกันไปก่อนครับ
เอาลองกันไปครับ
คำไผ่ทะลุฟ้าการวางหางเริ่มระบบการทำงาน ล่างหน่อยๆเผาหน่อยๆ
อ่ะ รอเวลาครับคำไพ่ครับไปลำยอด ชายผู้น้อยครับ โอ้ย เจิดไป เข้าเมฆ
เสียงที่บมวนหูแต่ละหลังนี่มัน
โอ
ลุ่นไปครับ
้ เอาเข้าเมฆเรียบร้อยเสียงมวนครับ
ลงซาซาพัฒนาได้หลายๆขอให้ทีมงาน
น้องสุวนันท์หรือว่าเก่งเจริญครับ
จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป้า ไปลูกอ่ะ ไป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 
ที่รี่เลยไม่ได้ครับ เอาเมฆเรียบร้อยครับ น้องสุนันท์บอกเก่งเจริญ เอาลังเมฆแล้วครับบอกเห็นก้อนข้างครับ
อ่ะ ก็ดีดีแหละน้องเนี่ยเนาะเบิ่งตัวมันเกิด
เดินกันไปครับ
ทำได้ได้หรือไม่ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สีกระตองครับ
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ยหางแกงเบือดบาดเลย ต้อมเขาได้บ่
ไปลงไป อย่าลุกกันไปนิดเดียว
หางแกงเบือดวาดอยู่ครับ
เอา
ดึงตัวอยู่พอประมาณ
แต่
ช่วงแรกของการเดินทางสายหางออกมาเด่นดอกไปวุ่นว่าแต่กระต้อมเขาไม่ได้สบายมาก
อ๋อจะเป็นจังได
เบิ่งกันไปนะครับ ตกไปมันบ้านเด้อพี่น้อง
สามสิบห้า การวางหางเริ่ม เอาลูกสั้นเลยบอก
สีกาตองครับ
เปิดตัวไม่เปิดเลยมาตรสอบเอาแล้วแต่ เฮ็ดแนวไหนมันเบาเป็นไป ตีลังกาหนึ่งรอบ
อ่ะเปิดแล้วครับสีกาตองครับรอเวลาครับ
วนให้ได้นะ
ขอให้ทีมงาน จงโชคดี
ทอพระโลหรือว่าสร้างเผือกครับ
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ย โอ
โอ้ยพี่น้อง
้ ลำดาบรุนแรงครับ
สวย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 
ลำดาบรุนแรงครับท็อปพันโลครับ บอกสร้างเผือก
อ่ะลาเดอร์โค้ด ครับผม
โอเคครับออก
ไหลยาว งวงยาวเลยนะครับ
ไหลครับ
เออ
ไปแล้วไปเลยครับ
ปลอดภัยเด้อทั้งพุ่น
ท็อปพันโล
เชิญรับประทาน
เออผู้ที่กำลังเหี่ยวอยู่กับลุกขึ้นก้อนนะครับทั้งพุ่น
ไปแล้วไปเลยครับ
ฝากทานเสียตีให้กำลังใจในวันต่อไปท่าน ตึง ห้าสิบห้าคะแนน
ห้าสิบห้าคะแนนครับท็อปพันโลหรือว่าสั่งครับ
จงโชคดี
สอแสนแก้วครับ
สองหนึ่งไป
เออ
ลำดาบโอ้ยว่าแม่นรอดแล้ว เป็นลำยอดครับ
ปั่นเป็นเกลียวในจังหวะสุดท้าย
ครับผม
นำเขาไปรอดแล้ว นำเขาปานตีกองกระบอกปาน อ่ะหลุดทั้งเบาบานนี่ สู่ให้เด้อข้อเลยบุญคุณข้อเราขาว
ราคาบ่สูงครับ
อ่ะเอาแต่เบาตอนนั้นละมาสู่
บ่มาสู่ครับไฟลำยอดครับ
กันม้วนอื่นมาน่ะไปทั้งเขาน่ะ
สอแสนแก้ว
ลุ้นกันนะลุ้นกัน
ยังเป็นหูที่ดันๆอยู่นะครับ
ดันๆนะครับ อ่ะรอเวลาครับสอแสนแก้วลำยอดครับ
เบิ่งว่าเลขเกือบเลขเก้าสิบนี่
อ่า เลขก็บ่แพงปานใดดอกครับรอลุ้นขึ้นไป
จะไหวบ่ไหวนะครับ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับบอกไม่ว่างก่อนนี่หล่ะได้ว่างก่อนถอยมาก่อน ขึ้นสูงสูง อันอันนั้นจุดได้ที่บ่ได้บอกอ่ะทักป้าคุณแม่
นครโตเกียวครับ
จุดเลยจุดเลยไอ้โตเกียว
อ่ะคนละความสูงเนาะ
ครับผม
ขึ้นสูงสูง
ผมมีผล
ลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไปน้องโตเกียวมา ไป ไปอีก ไปครับครับ
ที่ลี่เลย
ที่ ลี่เลย
การเดินทางถือว่าเนียบนะครับ
การเดินทาง เนียบเลยครับ นครโตเกียว
เออ
ราคาไหลลงเสือ
อ่ะเบิ่งว่าระบบข้อ จะทำงานได้ดีขนาดไหน เออนี่ละ มองได้เปรียบละ
สามสิบแปด
ข้อโจข้อสู่ครับ
นี่
โจขึ้น
หัวไฟแยมเปิดเรียบร้อย
ฟ้าไฟเปิดแล้วครับ สูง นครโตเกียว
ลูด
รอเวลาครับ
ลูดบ่แม่นลูดธรรมดา
โหลดแห้งลงไฟบัง
ลูดตั้งแต่
ลงซาซาทำเวลาได้หลายทำเวลาได้เยอะๆใช้มีค่า
ใช้ไม่ค่าครับ
ขอให้งานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ย ออกลม ลึงตึงแล้ว ออกลมไปแล้วครับไปลำดาบครับลมไป
โตลงสาลม ไปเป็นเกลียวในจังหวะสุดท้าย เอวกะอ่อนคอกะอ่อน ขากะอ่อนแท้
เข้าหลังเมฆครับออกมาบ่
เขามีอยู่ ก็คนส่วนตัวเราก็ออกมาแล้ว
อ่ะ ออกมาแล้ว
ไปเมฆขาวครับควันสีบางๆ
ไปแล้วไปเลยครับ ใช่ไหมค่ะ
ทำเวลาได้หลายๆเจเอ็มทรงลุยบวกเทจรัสซับคอยที่งานจง
เจแอมสั่งลุยบวกเทเจริญทรัพย์ครับ
สาม อ่ะครับครับอ่า เครื่องบินสีมาครับเครื่องบินสีมาสร้างกันเลยครับท่าน อ่าสร้างไปเองแล้วพลังวันอนุญาตเดี๋ยวเกเด้อท่านมาท่านเรื่องของเกครับผม
ท่าน เครื่องบิน
สาม สองหนึ่งไป
แม็กแม็กไปแม็ก แม็ก
เสียงคือบ่ม่วนน้อ พ่อแม่ เป็นจั่งใด
ดันตัวขลังฝ่าในจังหวะสุดท้าย
เห็นซ้ำกัน
แขนซ้ำกันครับเป็นจั่งใดเต้เจริญทรัพย์บวกเจแอมสั่งลุย
อ่า
โอ้ หลังเมฆปูงูนะครับ เป็นบั้งไฟที่ แอวหักบอนั่นรุ่นไปก่อนแอวส่งแอวส่งแอวส่งครับ
แอลหักบ่
เออให้มันจัดเจนจะกันจังเว้า
รอลุ้นครับ
ครับ
อ่ารอลุ้นครับ ตามลงมาเห็นนำกัน
รุ่นไปก่อน
ครับ รอเวลาครับเต้เจริญทรัพย์ ใช่จราจรครับ
สามสิบวิเร็ว
ว่า ทำเวลาได้หลาย ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สองไป
เอาเอาลูกต้อมเอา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 
หางแกงเวทบาทครับ
แบบด่วนเลยนะครับ
ไปเติมยอดเด้อท่าน
เติดยอดป่ะ
ครับ
ใช้จราจร
ยอดไปสีเติมๆนะครับ
ดัน ผ่านแล้วผ่านเลยแล้วครับ
อ่า เติมน้ำมันจะไหนบาทเนี่ยได้ไง ตอนหลังเมฆนะครับ
เอารอเวลาครับ
บังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูง
เทวานอนครับ
ลงสัสซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆเทพวานอน ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกว่า ไปอีก
โอ้ยแต่มันขึ้นงาม
ที่ลี่เลย
อืม
เทวานอนราคากับเบบี้มากๆ
ตอนขึ้นนั้นได้แล้วเบิ่งกันตอนลงมาเนี่ย
ครับผม
เอ้ยพ่อสู่พ่อโจ
เป็นกำลังแห่งใจให้ทั้งสองกำสองฝ่ายครับ
ยกมือไปลูกยกมือไปลูกสักลากไหมครับอ่า นี่ ไอ้หมงเอ้ยดีใจหลุดเพื่อนไอ้ไปมาตั้งหอนรถดีใจนั่นแหละบริยานของเพิ่น
เสียใจด้วย ไอ้หมงเมื่อแล้ว
มึงอยู่หรือมึงบาดเจ็บหมงเลย
มันเห็นใส่ราคาครับเนาะ
เทวานอนครับรอเวลาครับ
ทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆหนุ่มน่าจะรวยขอให้ทีมงานจงโชคดี
นุ่มน่าจะรวย
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ย
ไป เอา
ตึงตึงแล้วว่าไหวครับ
ตัวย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 
ตามดาบครับผ่านแล้วผ่านเลย
หลับทาเสียที่อีกแล้วละ พี่น้องเลยคักแล้วละอ้าวทิศเสียน
ลำไหล
ไหล
แล้วก็ไหล
พลาดแล้วพลาดเลย
แล้วไปเลยครับนมน่าจะรวย
ให้กำลังใจในบังต่อไปละ
ครับผม
รอเวลาครับ
อ่ะ